สวัสดีค่ะ วันนี้ฮิเมจิก็ได้มาประกาศชื่อผู้เล่นรายใหม่คนแรกของทีมแล้วนะคะ นั่นก็คืออีแจยอง หัวเสาชาวเกาหลีใต้ค่ะ ก็สมกับที่ทีมประกาศวันละคนเลยนะคะ เพราะแค่คนแรกแอดก็อึ้งพอสมควรเลย ตอนแรกแอดคิดว่าทีมไม่ได้รู้ข่าวของหัวเสารายนี้หรือเปล่า แต่พอได้อ่านประกาศของทีมบนเว็บไซต์ก็เข้าใจแล้วค่ะว่า ทีมได้พิจารณามาอย่างดีแล้ว แต่เท่าที่แอดเห็น feedback จากแฟนๆ ส่วนมากก็ยังคงติดใจกับเรื่องในอดีตของแจยองค่ะ ฮิเมจิได้ออกมาประกาศผ่านเว็บไซต์ว่า อีแจยองเป็นหัวเสาที่มีพลังการบุกที่ดุดัน และมีทักษะการรับบอลอยู่ในระดับ World Class ถือเป็นผู้เล่นที่ทีมคาดหวังว่าจะช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับทีม หลังจากที่ได้หารือกันภายในสโมสรแล้ว เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ปัจจุบัน การตัดสินใจครั้งนี้จะเป็นไปเพื่อความแข็งแกร่งของทีม ข้อความจากแจยองถึงแฟนๆนะคะ สวัสดีค่ะทุกๆคนในญี่ปุ่น ฉันชื่ออีแจยอง และจะมาร่วมทีมวิกตอรินะฮิเมจิในฤดูกาลนี้ค่ะ ฉันมีความสุขมากๆที่ความฝันในวัยเด็กของฉันที่จะได้เล่นในญี่ปุ่นได้กลายเป็นความจริง ฉันให้ความสำคัญกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ ฉันกังวลว่าฉันควรที่จะเล่นวอลเลย์บอลต่อไปหรือไม่ แต่สำหรับฉันแล้ว วอลเลย์บอลก็เป็นสิ่งที่ไม่มีอะไรสามารถมาทดแทนได้ และฉันรู้สึกขอบคุณทุกคนในทีมอย่างสุดซึ้งที่ให้โอกาสฉันได้เล่นวอลเลย์บอลอีกครั้งค่ะ จากนี้ไปฉันจะเล่นอย่างเต็มที่ทำให้ดีที่สุดเพื่อทีม ฉันหวังว่าพวกคุณจะคอยชมผลงานของฉันต่อไปนะคะ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับทุกๆคนในทีมฮิเมจิด้วยนะคะ
こんにちは。私はイジェヨンです。頑張ります。応援よろしくお願いします。
ส่วนที่มีคำถามมานะคะว่าแจยองได้เล่นในโควต้าอะไร ทางสโมสรไม่ได้บอกไว้ในประกาศนะคะ แต่คิดว่าก็น่าจะเป็นโควต้าเอเชียค่ะ เพราะเท่าที่แอดกลับไปอ่านกฎเกณฑ์อีกรอบ การลงสนามก็ยังเป็นโควต้าต่างชาติสองคน และโควต้าเอเชียหนึ่งคน โดยที่แต่ละสโมสรจะจ้างผู้เล่นในโควต้าต่างชาติและโควต้าเอเชียกี่คนก็ได้ ในวงเล็บถ้ามีเงินนะคะ แต่ก็จะลงสนามได้แค่ทั้งหมดสามคน แอดเลยคิดว่าฮิเมจิน่าจะดีลแจยอนมาเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระของน้องบุ๋มบิ๋มค่ะ และอาจจะรวมถึงตอนที่น้องอาจจะต้องไปเล่นซีเกมด้วย ส่วนโควต้าต่างชาติที่ตอนนี้เป็นบอลเร็วแน่ๆแล้วหนึ่ง และอีกคนที่คาดการณ์กันว่าจะเป็นบีหลังชาวอิตาลี แอดคิดว่าโค้ชก็น่าจะอยากใช้งานบอลเร็วกับบีหลังต่างชาติพร้อมกันมากกว่า เลยคิดว่าบุ๋มบิ๋มและแจยองน่าจะไม่ได้ลงไขว้กันค่ะ อย่างไรก็ตามแอดก็ขอมีหมายเหตุไว้นิดนึงนะคะ ถ้าคิดในอีกแง่มุมนึง แอดเห็นผู้เล่นตำแหน่งบอลเร็ว local ในทีมฮิเมจิมีเยอะมากๆ โค้ชอาจจะไม่ได้ต้องการที่จะใช้บอลเร็วต่างชาติทุกนัดก็ได้ ก็ไม่แน่ว่าโค้ชอาจจะเอาแจยองไปไว้ในโควต้าต่างชาติก็ได้ แล้วก็สลับกันลงกับโควต้าต่างชาติอีกสองคน แต่ก็คิดว่าอาจจะเป็นไปได้น้อยค่ะ ยังไงถ้าแอดรู้ข่าวเพิ่มเติมก็จะมาแจ้งนะคะ ตอนนี้ก็ขอพูดเท่าที่รู้ก่อนนะคะ ส่วนเคียวกะโอชิมะที่แอดพูดไปในคลิปก่อน ก็เป็นผู้เล่นที่ฮิเมจิได้เปิดตัวไปเมื่อช่วงปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา แต่ตอนนั้นแอดไม่ได้เห็นข่าว และจากที่ดูข้อมูลเมื่อคืนทางสโมสรก็ยังไม่ได้เอาชื่อของโอชิมะลงเว็บไซต์ ตอนนั้นแอดเลยไม่รู้ว่าทีมได้เสริมเซตเตอร์เพิ่มไปแล้วหนึ่งคน ยังไงก็ขออภัยคนที่แวะมาฟังคลิปก่อนหน้าด้วยนะคะ สรุปว่าโอชิมะก็คือผู้เล่นรายใหม่ของทีมเช่นกัน แต่เป็นคนที่สโมสรได้ประกาศเปิดตัวไปแล้วค่ะ จริงๆ รูปของโอชิมะก็อยู่ในอินสตาแกรมของสโมสรด้วยค่ะ แต่เมื่อคืนแอดอาจจะค้นข้อมูลตอนดึกไปหน่อยเลยเบอร์เบอร์ไม่เห็น แล้วก็ขอเล่าส่งท้ายอีกนิดนึงนะคะ รู้สึกช่วงนี้ระบบของ YouTube จะช่วยดันคลิป short แต่ไม่ค่อยช่วยดันคลิปวิดีโอเลยค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าว่างๆ แอดก็อาจจะมาทำคลิปวิดีโอที่ลงเสียงพูดด้วย ก็ถือว่าฝึกการพูดแล้วกันค่ะ คนดูไม่เยอะแอดก็จะได้ไม่เกรง ปกติแอดจะเขินเสียงตัวเองมากเลยค่ะ ก็รู้สึกขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย